แซ่บอยู่บ่ขนม
แซ่บเนาะ
ขนมร้านผู้บ่าวเก่าเลยเนี่ย
ขนมร้านผู้บ่าวเก่า
แม่น
กาแฟแซ่บอยู่บ่
แซ่บแล้วเนาะ
ร้านหน้าปากซอยเห็นบ่
แม่นแล้ว เป็นหยัง
เมียเก่าไอ้ต้น
เมียเก่าเจ้า
แม่น
มายัง
ภันเต เอ้า แม่นหยัง
หาแต่ขี้กากใส่หัว
ว่ามายังเนาะ
แม่นแนวเล่นบ่ล่ะ ไปไกลๆเลย หนี
หญิงหญิง
อิหยังอีกเดี๋ยวนี้
สมมุติว่าเฮาถืกลอตเตอรี่ โตสิดีใจบ่
ว่าสิดีใจหาสิแตกหยังเดี๋ยวนี้
เอ้า เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
มันเป็นเรื่องสมมุติ ไม่ซัวคัก ไอ้วิทย์
หืม
เจ้าเฮ็ดหยังเลยนี่
ซ่อมรถ
ซ่อมรถ
แม่น
มันนั่นถอดหัว มันนี่ถอดล้อ
แม่น
ขี่ได้บ่ล่ะบัดนี้
โอ้ย แล้วแต่แล้ว
ว่าง่ายโพด สร้างใหญ่
โอ้ย เอ้ย ทางเส้นนี้มันไปไสครับนี่
ห้วย บ่ฮู้คือกันแล้ว ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นมันอยู่แต่หม่องนี้เด้อล่ะ บ่เห็นไปไสจักเทื่อ
หมดคำสิเว้า
ห้วย มีปัญหาหยังบ่ล่ะ
พ่อ พ่อ พ่อ
อะไรพิชา
พ่อรู้จักนิทานจันทโคลบไหม
ว่าก็รู้จักเลยเนาะ เคยเรียนอยู่ ทำไม
งั้นหนูขอถามหน่อย
ถามอะไรอีกอะ
พ่อรู้ไหมทำไมพระเจ้าตาถึงไม่ให้จันทโคลบเปิดพระอกกลางทาง
อ้าว มันเป็นคำสั่งของพระเจ้าตาไงลูก
ไม่ใช่พ่อ
อ้าว แล้วยังไงอะ
ถ้าจันทโคลบเปิดพระอกกลางทางก็โดนรถชนตายสิพ่อ
เปิดกลางทาง รถก็จะชนตาย
ใช่พ่อ
เฮ้ย
พ่อ สั่งอะไรมาอีกเนี่ย ของแต่งรถใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูก อย่าบอกแม่นะ แต่พ่อให้ 50
โอเคพ่อ
วิทย์ เจ้ามานี่ก่อนดู
อย่างนั้นนะนี่
มานี่ เจ้าสั่งอีหยังมาเดี๋ยวนี้
เอ้า ไปชา ไหนพ่อบอกว่าจะให้เงิน 50 บาท ไม่ต้องบอกแม่ไง
เอ้า ก็แม่ให้ 100
เฮ้ย
โอ้ย อ้าย เจ้ามาแต่ไสเดี๋ยวนี้
มาแต่ทางหลังพู้นแหล้ว
โอ้ย บักแห้งมึงเอ้ย เอาจักบาทซะบ่ วิทย์
แม่อะ
เจ้าบ่ไปวัดนำหญิงบ่
บ่ บ่ได้ไปดอก
เอาไปหยังบ่ไป
อ้ายบ่มีตลับเมตร
บ่มีตลับเมตร
แม่น
หมดคำสิเว้า
มาแล้วบ่แต่วัด
มาแล้ว
ได้จักเม็ด
ไปไกลแน่นะ มื้อนี้วันศีลวันพระ บ่อยากมีเรื่องนะ
พ่อ สั่งอะไรมาอีกเนี่ย ของแต่งรถใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูก อย่าบอกแม่นะ แต่พ่อให้ 50
โอเคพ่อ
วิทย์เจ้ามานี่ก่อนดู
อย่างนั้นนะนี่
มานี่ เจ้าสั่งอีหยังมาเดี๋ยวนี้
เอาไปชา ไหนพ่อบอกว่าจะให้เงิน50 บาทไม่ต้องบอกแม่ไง
เอ้า ก็แม่ให้100
เฮ้ย
พ่อพ่อพ่อ
แม่ล่ะ
พัสดุมาส่งของ
คือเบาเท่าไรนี่
โอ้ยถ้าอยากให้นักก็สั่งหินติล่ะ
เฮ้ย